สวัสดีจ้ะพี่น้องมาได้จ้ะ <laughs> ยันขาโตแล้วมากะมาหาหลาน มาหาลูกก็มาหลานพามายันขาโตจ้ะพี่น้องจ้ะ ทั้งเป็นของกินแล้วก็ของหวานด้วยจ้ะ หลานสาวกุ๊ก
มึงบ่สบายใจเอื้อยมึงก็ไม่สบายใจ ปล่อยมึง
หลานเขยกับลูก หลานสาวไก่จ้า เอ้ยสวย ร้านอาหารเลิศมากเลยพี่น้อง สวยงามอลังการ นะ ไฟด้วยป่ะ
คุณมาการิ ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายสอง
อาหารพี่น้องอาหาร สั่งมาแล้วแซนด์วิชซูโมงจ้ะ หลานสาวปัดกับทุบมาสั่นชูซ่อนทุบ อันนี้ก็จะแซ่บพี่น้อง เรื่องมันจ้า ของหลานเขยพี่น้องจะแซ่บบ่มาด้วยกันแซ่บๆ หวานความวัดพี่น้องน่ากินบ่คะ โอ้ยบักม่วงพี่น้องน่ากินบ่คะนี่มาร้านนี้ดิพี่น้องตามนี้เลยจ้ะของหวานนี่สวยมากเลยพี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่เนาะโอ้ แต่บ่อยากกินน้ำอด จากกูแฟนแคมพี่น้องจ๋าน่ากินบ่มาได้จ้ะ รถไฟท่องเที่ยวมาพี่น้องรู้ปูดปูดมาแล้ว <laughs> ปูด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 รถไฟเมืองกาญเมืองท่องเที่ยวพี่น้องจ๋า <laughs> ไปแล้วไป กินอิ่มแล้วพี่น้องออกมาข้างนอกรอทาน ร้านเคยไปเอารถมารับจะไปเที่ยวต่อโมนาโกะพี่น้องจ๋าติดตามชมต่อไปเด้อ <laughs> ทริปนี้ชิวๆมีความสุขเลยจ้ะไปพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ แค่นี้แหละไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย